สวัสดีครับผมพบกับเต้ช่อง พี ที บี สาม เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้ก็มาอยู่กับเกม Roblox นะครับใน map ของเหมือนตอบคำถามอะน้องแข่งตอบคำถามแต่ไม่ใช่ตอบคำถามนะก็คือเราจะต้องไปเหยียบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเวลานะแล้วมันจะร่วงนะครับก็คือเราจะต้องดูตาสัญลักษณ์ที่เขาบอกใบ้ข้างบนเพื่อไปยืนนั่นเห็นไหม อันนี้เราก็ เป็นแมตช์แรกเนาะก็ยังอื่นๆหน่อยถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะคือก็น่าจะยากอยู่นะครับเพราะว่าตาสัญลักษณ์เรายังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะแต่ว่าค่อยศึกษาไปนะครับอย่างน้อยได้ต้องติดหนึ่งในสามให้ได้แล้วน้องๆต้องมาดูกันนะครับน้อง ถ้ามีก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราแบบได้ถ้วยอะครับเราก็สามารถแต่งเติมตัวละครเราได้คือแต่งชุดอะไรประมาณนี้มีมันจะเป็นแนวเหมือน simulator น้องๆก็จะมีลูกน้องมีอะไรก็คือน่าจะทำให้วิ่งเร็วขึ้น ด้วยหรือเปล่านะครับจะไม่มั่นใจนะครับแต่ว่าถ้าอยากได้เพิ่มเร็วขึ้นครับน้องๆจัดไปเลย Robux เห็นไหมก็คือจะเป็นรูปรองเท้าอยู่ตรงข้างถ้วยเราทางซ้ายมือแต่ของเต้ก็ อ่าแทดดี้เครื่องสำอางเครื่องสำอางมีไว้ทำไมวะ อ้าว ซื้อไปแล้วด้วย อ้าวไม่ไม่รู้อะ อ่ามีที่หนึ่งที่สองนะครับอันดับที่หนึ่งที่สองเด้งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวไปดูนะครับว่าผลโหวตเขาจะเอาได้ผลโหวตอะไรนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วคือเรายังจำ คือเราจำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะเรายังไม่รู้ว่าอันไหนคืออันไหนนะเดี๋ยวต้องเล่นสักพักหนึ่งอะครับน้องๆอะ ก็ ช่วยเขาโหวตไปก่อนนะครับ ช่วยเขาโหวตโหวต เหลืออีกสามนาทีอ๋อผลักผู้เล่นถ้าใครอยากจะผลักผู้เล่นแบบขี้โกงนะก็เติม Robux นะครับน้องๆเอาไปกันเถอะเอาได้ไปกดโดนอะไรวะเนี่ย พะโทษพะทั้ง เวลาเริ่มแล้วอันนี้เป็นป้าย Lexus นะครับน้องๆอันนี้เกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เราจะวิ่งทันหรือเปล่าเนี่ย Lexus อยู่ไหนวะ เรียบร้อยมันเหมือนเราวิ่งช้าหรือเปล่าเพราะว่าเราจะต้องเติม ไม่ต้องเติมดิหมายถึงว่าเราจะต้องมีลูกน้องมีอะไรอะไรประมาณนี้ไหม อ่าน้องหมีครับ เมื่อกี้ได้กดแล้วมีหมีเด้งขึ้นมาเว้ย ใช่ไหม อ่าติดตั้ง กลับไปกันดีกว่า ไปลองดูกันดีกว่า สามสอง หนึ่ง เอาละมันต้องดึงเราเข้าไปแน่นอน อ๋อเขายังแข่งกันอยู่นะ มันยังไม่เกี่ยวกับเราเลยนะน้องๆได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสไปเดอร์แมนที่หนึ่งนะผู้หญิงอันดับสามนะครับ อืม ได้รับ ก็คือจะได้ ไดอารี่กิฟต์อะ ได้ฟรีด้วยนะน้องๆ แต่ไม่ยอมแน่นอนเว้ยอย่างเงี้ย ถ้าไม่ได้ที่ติดหนึ่งในสามมันไม่ยอมแน่นอน เดี๋ยวก่อน ต้องทำ จำตาสัญลักษณ์ก่อน อันนี้อะไรวะ อ่ะ เป็นเกมน้องๆ อันนี้เป็นเกมเว้ย อ่ะ ไป ไปแล้ววิ่ง กระโดด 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 อ่า ค่อยๆไปก่อน ค่อยๆไปก่อน เราแม่งวิ่งช้ากว่าเขาเนอะเราจะไปตามเขาไม่ได้ ไปหวังที่หนึ่งก็ไม่ได้นะครับน้อง ต่อไปเป็นรูป Roblox นะครับ หาตา Roblox ก่อนว่ะ เอ้ย หนึ่ง เรียบร้อย ไม่ถึงเห็นปะ คือเราวิ่งช้ากว่าเขา น้องๆมันเลยแบบ อืม มันเคี้ยวเว้ย <laughs> ต้องเอาให้ได้อ่ะ เนี่ยมันต้องมีทำอะไรไว้ ก็แค่คงเป็นแค่ประดับมั้งหรือเปล่านะครับ แต่ก็ไม่มั่นใจนะ โอเค ยังไม่ให้โหวตนะ มันยังไม่จบนะครับ ไอ้ผู้หญิงหัวแดงนี่มันได้จังเลยนะที่หนึ่งเนี่ย สอง หนึ่ง ศูนย์ อ่ะ เขาให้โหวตแล้ว เดี๋ยวเราหมุนสปินก่อน ได้สปินทีหนึ่งครับน้องๆ หมุนสปินไป ป้าบ หนึ่งไลค์ หัวใจ เอาหัวใจมาทำอะไรวะเนี่ย อ่ะ เขาโหวตกันแล้วนะ ไป เอาเริ่มเกมละ อันนี้ถ้าเป็น อ่า เป็นเกมครับ ยังเป็นเกมอยู่น้อง อ่ะ เกมอะไรวะเนี่ย สัตว์เลี้ยง อ๋อ สัตว์ข้ามฟากนะครับ อันไหนวะเนี่ย สีม่วงๆ โอ้โห ไม่ถึงอ่ะ อีกหน่อยเดียว คือตาเราสัญลักษณ์เรายังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเว้ยน้องๆ ผมว่ามันจะไม่ยอมเว้ย ยังไงที่ต้องติดหนึ่งในสามแล้ววะ ถึงจะวิ่งช้ากว่าเขาแหละ เดี๋ยวดูก่อนดิ ตัวช่วยมีอะไรบ้างไหมเนี่ย ยังไม่ได้ด้วย ไข่ยังเปิดอะไรไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ก็ออกเป็นเกียร์ ก็ไม่รู้ว่ามันเพิ่มอะไรครับน้องๆ ชนะร้อยหนึ่งนะ อันสุดท้ายเป็นถุงเงิน อันนี้หนึ่งพัน ติดอันดับสองไว้ผู้หญิง อ่ะ อ่ะ ลองดู แสดงว่ายังมีคนไม่จบอ่ะดิ อันดับสาม หนึ่ง สอง สามเขาเข้าแล้ว มันต้องมีอันดับอื่น เอามา พร้อมแล้วเกมจบแล้วครับน้อง เราต้องติดหนึ่งในสามมั่งเหรอวะ จะจะเล่นจะกากขนาดนั้นเหรอแต่ เอาวิ่งหลงทิศ <laughs> ปะโถเอ้ยจะไปโหวตกับเขานะทันไหมเนี่ย เอาตาเสร็จแล้วเอามายูทูบเบอร์ก็ได้ เอาเอาเอาช่วยไหนก็ได้อะ เราก็จำแทบเราก็จำไม่ได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะเป็นโอเคครับอันนี้เต้พอสู้หน่อย จะวิ่งทันหรือเปล่าเถอะอ่าพิซซ่าฮัทนะครับน้องๆ พิซซ่าฮัทอยู่ไหนวะ นี่ไงซ้ายเบรกก่อนแล้ว เอา ไม่ไม่ใช่ตาพิซซ่า <laughs> เมื่อกี้ ปะโถเอ้ยอะไรล่ะเนี่ย เอาเอาใหม่ ถ้าใครเคยเล่นอันนี้นะน้องๆแต่เอาจริงๆอ่ะได้เห็นนะเด็กๆบางคนนะโคตรเก่งเลยครับอันเนี้ย แต่ขอเต้จูนก่อนแป๊บนึงว่ะ เต้ยังจำตาสัญลักษณ์มึนๆอยู่เลยนะ ก็เดี๋ยวดู ว่าจะไปรอดไหมนะไม่คือเอาจริงๆแล้วเดี๋ยว รอในช่วงน่าจะช่วงปิดเทอมเนี้ยเดี๋ยวเต้ว่างเดี๋ยวเต้จะ เอ่อไป อ่าไลฟ์ เล่นเกมกับน้องๆดีกว่า เดี๋ยวรอรอดูว่างก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเซตคอมเซตอะไรด้วยเนาะเต้ก็ยังไม่เคยเนี่ยเออ stream สดอะไรเนาะก็เดี๋ยวลองไปจะไปเล่นดูแล้วกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเต้ก็เดี๋ยวจะไปลองครับว่าตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่นะเรื่อง stream นะ อ่ะไปลุย อันนี้ตาอะไรวะตาเกมตาเกมน้องๆอ่า Warzone อ่าวอ Warzone มันจะเป็น WarZ ใช่ไหมเออ WarZ เนี่ยแหละ อ้าวไม่ใช่นี่หว่านี่มัน Call of Duty นี่หว่าใช่ไหม Call of Duty อ่าตาอีอีตัวแดงนี่เดี๋ยวก่อนไปหาก่อนนี่ไงได้เจอแล้วเว้ย สามสองไม่ไปแล้วเสี่ยงเสี่ยง โอ้ข้างหน้ามันมีสี่ว่ะแต่วิ่งตามเขาไม่ทันบอกน้องเอา Warzone Warzone อีกอันนี้ไงอันนี้แล้วกันเต้ขอเบรกอันนี้แล้วกัน อ่ะ สบายใจ แน่นอนคนที่สามต้องเป็นหน้าเต้แน่นอนเว้ยน้องๆสามสี่สามสอง หนึ่งเออเห็นไหมมาแล้วโว้ยอันดับสามมาแล้วโว้ย ฮะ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  เอาวะวิ่งช้าเขาเขาก็ สู้อย่างนี้แต่ว่าทำไงเนาะ เอาเอาเกมก่อนแล้วกันอย่างน้อยเราจำพอได้จำเกมอยู่ตาสัญลักษณ์เกมมันยังง่ายอยู่นะน้องๆเพราะว่าเรายังเพิ่ง เราเราเคยเล่นเกมกันเราก็จำตาสัญลักษณ์ได้อยู่แหละ อ่า ฮะหมวดยูทูบเบอร์ มันก็ต้องไปตาสัญลักษณ์ยูทูบเบอร์ดีวะแต่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามองก่อน มองสีก่อน ป้าป้าป้าไอ้ไอ้นี่ สีเขียวอยู่ไหน เออ ล่วงกันหมดแล้วเหรอหรือยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนวิ่งก่อน รูปหมัดนะได้เห็นหมัดสีน้ำเงินนะครับน้องๆหมัดสีน้ำเงินก่อนนี่ไงเอาโดดเกือบไปถึงเออ ไอ้คู่นี้ก็เก่งเหลือเกินนะ มันวิ่งเร็วๆ ดูดิ มันกระโดดกระต้องเด้งดงเด้งสามสองหนึ่ง เอาว่ะ ที่ที่สามอีกแล้ววะน้องๆ อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อ่า เอาอะไร โหวตอะไรดีน้องๆ อืม รถแล้วกัน <laughs> นี่ประมาณพอดียี่ห้อรถเต้ก็พอสู้ได้อยู่นะ เพราะว่าเต้ก็ยังเล่นเกมแข่งรถอยู่นะ อืม ไปดูไอ้เนี่ย อาร์ จี ที Gran Turismo อะครับ ประมาณเนี้ย สมัย เพย์ ทู เอ้ย เพย์ วัน น้องๆ มาถึงเจอจิ๊บนะครับ อ่า เบนลี่ มันอยู่ไหนวะ สีนี้ อืม โอ้โห พวกมันเนาะ มันวิ่งกันไวๆเนาะ อ่า ปอร์เช่ ชิบหายแล้ว สีส้มมาลุก นั่นไง นั่นไง สีส้มจะเห็นแล้วทางขวาน่ะ ไม่ทันว่ะ เห็นป่ะ โอ้โห แล้วตารถมันไกลมากอะน้อง มันไม่ได้มีแบบ เมื่อกี้ต่อยเราวิ่งไปทัน ไอ้วิ่งทางตรงไปทางขวาเมื่อกี้แม่งก็ไม่ทันนั่นน่ะ ใช่ไหม เออเฮ้ย ไม่ ไม่ยอมขออีกเกมหนึ่ง อีกเกมหนึ่งไปดูเกมใหม่ก่อน เราได้มาดูน้องๆ น่าจะเก่งกันหลายคนแหละครับ น้องๆดูแล้วนะ ก็แมปนี้เขาก็เอาถ้วยอะครับน้องๆมาแลก มาแลกเป็นชุดประดับตัวประดับเราแล้วกัน ประมาณนี้ ก็แต่ดูแล้วหลายๆคนเนี่ย อย่างเจ๊เสื้อหัวฟ้าเนี่ย เขาก็มีอะไรเนี่ย แล้วแต่งตัวเขา ไอ้แต่งตัวมันแต่งตัวตั้งแต่ข้างนอกเลยเนอะ ไม่เกี่ยวอะไรเนอะ เขาก็มีแสงตอนวิ่งเนาะ กับไอ้นี่ประมาณนี้เนอะ อะไรไม่รู้อะ ตาสัญลักษณ์แต่เห็นมันแถวนี้ก็ตาสัญลักษณ์ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็วิ่งมา แต่เหมือนเต้วิ่งมาประมาณที่สองว่างน้องใช่ไหม อ่า นี่นี่ กับลุงหนวดเนี่ย ลุงหนวด ลุงหนวด เออ อะไรเนี่ย ทำไมเต้ได้ที่ที่สามวะ เต้วิ่งตามลุงหนวดมานะน้องๆ เดี๋ยวไปย้อนดูหน่อยดิ อ๋อใช่น้องๆในจังหวะที่เขากระโดดเห็นไหมนะ เขากระโดดแซงหน้าพี่เต้มาเว้ย เออ เต้รู้ว่าเต้กระโดดเข้ามาทีแรกนะ เออ เนี่ย เรียบร้อย ได้ที่สามอีกแล้ว โอเคครับ คลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้กัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปก่อนละครับน้องๆ สวัสดีครับ